เมื่อเช้าวันนี้ฮะ พี่แว่นตีบวกห้า คอมพานีแม่งแตก แล้ววันนี้พี่แว่นกลับมาแล้วตอนดึกประมาณวันนี้สามทุ่ม พี่แว่นมีซิลบาบวกสามอยู่นะฮะลากบวกหนึ่งมาตีติดบวกสี่ อ่าแล้วก็ตีเล่นๆอีกก็ติดบวกสี่แล้วก็ตีเล่นอีกติดบวกสองซึ่งตอนนี้ยังไม่แตกเลยสถิติสถิติโคตรดีเลยที่ตีซิลบามานี่ และตอนนี้นะฮะ รุ่นใหญ่ใจต้องนิ่งนะ นี่พี่แว่นเอาบวกสองที่ตีมาเมื่อกี้รวมกับบวกสี่เลเวลสิบหกเลย แต่ถ้าบวกห้าชุดนี้แตกเนี่ยขอหยุดก่อนนะขอใช้บวกสี่ก่อน <laughs> นี่ฮะ
โอ้ได้ยินบ้างไหม
นี่ซิลบาหน้าตาหล่อเหลาเลยพี่แว่นเคยเจอตัวจริงที่อังกฤษ เดี๋ยวเดี๋ยวเล็งแสงก่อน ต้องติดนะเมื่อเช้าคอมพานีทำกู hurt ไปแล้วนะ โบ๊ะ อืม อึบ เดี๋ยวโฟกัสก่อนไม่รีบไม่รีบเรื่อยๆนะ บวกสี่กับบวกสอง แม่งจะเหมือนคอมพานีตอนเช้าวะวะ
ได้ยินได้ยิน
ยกเลิกไปก่อนเอาใหม่
ได้ยิน
อัปเกรด
อะไรที่จะเอาไป
David Silva บวกห้า จะมีบุญได้ใช้ไหม มือสั่นไปหมดแล้วตอนนี้ กดอัปเกรดแล้วค้างไว้อยู่ ค้างไว้อยู่ เมาส์หายแล้ว เมาส์หายแล้ว เอายังไงดี เอาไงดีวะสัน เอาเลยเว้ย ปล่อยเมาส์แล้ว บวกอา David Silva กูได้ใช้แล้วไอ้สัส คอมพานีรายต่อไปคือมึงคอมพานี
ติดแล้วไง